และคลิปที่ทุกคนกำลังจะได้รับชมต่อไปนี้นะครับ ก็จะเป็นคลิปจากการอัดแยกและคลิปจากไฮไลท์ของ stream สดย้อนหลังนั่นเองนะครับ ใครที่อยากรับชมคอนเทนต์ใหม่ๆ แบบสดๆ ก่อนใครนะครับ ก็อย่าลืมแวะเข้ามาหากันได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น twitch dot tv slash znebtv นะครับ หรือว่าเป็นในช่อง YouTube ของผมนั่นเองนะครับ ผม live stream สองที่ทุกวันนะครับ อย่าลืมแวะเข้ามาทักทายกันนะครับผม
เอาละครับผมก็กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มาแล้วนะครับผมตัวคาเนกิเคนจากเรื่องโตเกียวกูนะครับผมเข้าเซิร์ฟ test เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ที่สุดของความเบียวผมขาวนะครับโอ้โหเท่สุดๆโคตรจะเท่ไม่รู้จะหาคำว่าไหนมาไม่รู้จะเท่ขนาดไหนเท่แบบสุดๆนะครับเป็นตัวละครตัวแรกนะครับที่มาจากอนิเมะนะครับก็เดี๋ยว จะมาอธิบายตัว perk แล้วก็ความสามารถก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวจะมีเปิดรูป skin หลุดที่จะเข้ามา ตอนเข้าเซิร์ฟหลักด้วยรู้สึกว่าตัวเจ้าตัวคาเนกิเคนนี่จะเข้าเซิร์ฟหลักตอน วันที่สองหรือสามเมษายนครับเดือนหน้าเลยนะครับยังไม่ใช่เดือนนี้นะจากที่ลองเล่นมาเนี่ยเดี๋ยวผมอธิบายคร่าวๆก่อนละกันจากที่ลองเล่นมาผมว่าตัวมัน ต้องเล่นยากนะครับเล่นไม่ง่ายใช้อาศัย skill play ประมาณหนึ่งนะครับเหมือนพวกไบเวเกอร์เนิร์ดอะไรพวกเนี้ยนะผมจะอธิบายให้มันง่ายๆแล้วก็กระชับที่สุดนะครับคลิปจะได้ไม่ยาวเพราะเดี๋ยวต้องไปดูไฮไลท์ในเกมอีกนะครับก็คือตัวมันเนี่ยสามารถพุ่งได้ครับเหมือน ให้ทุกคนนึกภาพสไปเดอร์แมนแล้วกัน แบบยิงใยแล้วก็โหนได้เกี่ยวเกี่ยวจากเกี่ยวจากต้นไม้เกี่ยวจากพื้นที่ที่เป็นกำแพงอะไรเงี้ยเกี่ยวเพื่อให้ตัวเราพุ่งไปข้างหน้าได้นะครับ ก็คือเริ่มมาถึงจะมีสองพุ่งนะครับก็คือถ้าถ้าคากูเนะกระโจนนะครับก็คือพุ่งแรกเนี่ยไม่สามารถทำ damage ใส่เซอร์ได้นะครับต้องพุ่งหนึ่งทีเพื่อชิ่งก่อนเหมือนเดอะไบนะครับแล้วก็พุ่งครั้งที่สองเนี่ยจะทำให้เซอร์เจ็บนะครับแล้วก็ติดแผลลึกด้วยนะครับแล้วก็จะประทับตาคากูเนะไว้ที่เซอร์คนนั้นนะครับนะแล้วก็หลังจากประทับตาเนี่ยเราจะเข้าสู่โหมดเกี้ยวกาดนะครับโหมดเกี้ยวกาดเนี่ยก็จะเพิ่มพุ่งมา เป็นสามพุ่งนะครับจะคือจะเกี่ยวสามารถ ดึงตัวเราได้ดึงตัวเราไปได้สามทีนะครับต่อแล้วก็จะข้ามไม้กับหน้าต่างเร็วขึ้นด้วยตอนมีแค่สองพุ่งเนี่ยจะข้ามไม้กับหน้าต่างได้แต่ว่าจะไม่เร็วเท่าตอนมีสามพุ่งเอ่อแต่ว่าเซอร์ที่เจ็บแล้วเนี่ยไม่สามารถที่จะใช้ skill เพื่อที่จะให้ล้มได้นะครับก็คือสมมุติเราพุ่งหนึ่งพุ่งสองเซอร์เจ็บแล้วจะพุ่งหนึ่งพุ่งสองใส่เซอร์อีกเนี่ยเพื่อให้ล้มเนี่ยไม่ได้นะครับตอนนี้ทำไม่ได้นะไม่รู้ว่าในเซิร์ฟหลักจะทำได้ไหมนะครับแต่ตอนนี้คือทำไม่ได้นะก็หลังจากที่เข้าโหมดเกี้ยวกาดแล้วมีสามพุ่งเนี่ยก็จะข้ามไม้ไปมาไวขึ้นข้ามหน้าต่างไปมาไวขึ้นนะครับ ขั้นไอโหมดเกี้ยวกาดเนี่ยจะอยู่จนกว่าจะเซอร์คนที่ถูกประทับตาเนี่ยจะฮิวจนหายเจ็บนะครับแล้วก็จะมีระยะเวลา หน่วงก่อนที่จะกลับมามีสองพุ่งนะครับก็คือแนะนำให้เซอร์เนี่ยแนะนำให้ใช้ skill ใส่เซอร์บ่อยๆนะครับให้เซอร์เจ็บหลายๆคนมันจะอารมณ์คล้ายๆเหมือนลีเจียนอะตัวเนี้ยมันมันมันเคลื่อนที่เร็วมากนะครับใน map พอมีสามพุ่งเนี่ยมันจะพุ่งแบบฟุบฟุบฟุบแบบไปมาใน map ได้เร็วมากๆนะครับสามารถทำให้เซอร์เจ็บได้เร็วมากๆเพราะว่าตัว skill ตอนที่หลังจากเราพุ่งแรกแล้วพุ่งสองพุ่งสามเนี่ยมันแค่เล็งเป้าให้โดนเซอร์เนี่ยเราไม่มีสิ่งกีดขวางมากั้นก็จะทำให้เซอร์เจ็บได้เลยนะครับคือเป็นตัวเปิดแผลเจ็บเซอร์ได้ดีมากๆนะครับผมนะประมาณนี้ add-on นี้ดีมากนะครับผ้ากันเปื้อนร้านอันเทคุเนี่ยการถลายหลังใช้ท่าคากุเนะกระโจนเพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือดีมากนะครับอันนี้ ผมคิดว่าเป็น add-on ที่ดีโอเคต่อไปก็จะเป็น perk นะครับ perk ก็จะมี คำสาปนะครับเป็น perk totem มีเพียงความทุกข์ระทมเท่านั้น perk นี้ง่ายๆก็คือตีเซอร์ครบแปดครั้งโทเทมใน map ที่เป็นโทเทมปกติจะกลายเป็นโทเทมไฟแล้วหลังจากนี้เราตีเซอร์ก็จะ วิ่งช้าลง ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสิบห้าวิดีมากนะครับถ้าได้ใช้นะเพราะเป็น perk totem perk ที่สองก็จะเป็นไม่มีอะไรฟรีนะครับผมเอ่อก็คือ perk เนี้ยถ้าเกิดจับเซอร์แขวนตะขอแล้วก็ เป็น perk ท้ายเกมอะแขวนตะขอครบสี่ครั้งก็จะได้สี่โทเค็นพอเซอร์ปั่นไฟครบเซอร์ที่เอ่อไอไม้ที่อยู่ใกล้เซอร์ทุกคนนะครับไม้กับหน้าต่างที่อยู่ใกล้เซอร์ทุกคนจะล็อกเป็นระยะเวลาเอ่อ นานสิบหกวินะครับผมแล้วก็ perk สุดท้ายก็จะเป็นพัวพันโชนิรันดร์นะครับ perk นี้ก็คือทุกครั้งที่เราทำให้เซอร์เจ็บอะด้วยวิธีการใดก็ตามแต่นะครับเอ่อเราจะได้โทเค็นมาสูงสุดคือแปดโทเค็นเราแต่ละโทเค็นเนี่ยจะทำให้เอ่อเราอุ้มเซอร์วางเซอร์แล้วก็แขวนเซอร์ได้เร็วขึ้นนะครับอันนี้เป็น perk แบบอาจจะเหมาะกับพวกไบเนิร์ดอะไรอย่างเงี้ยแบบว่า อุ้มเร็วไปแขวนเร็วอะไรประมาณนี้นะครับเอ่อ perk ที่น่าสนใจน่าจะมีแค่ตัว เรียกว่าอะไรนะไอ้คำสาปอันนี้ครับดีมากถ้าได้ใช้นะครับโอเคก็เอ่อเดี๋ยวดูรูป skin นะครับแล้วเดี๋ยวจะไปให้ไปดูในเกมกัน นี่เออเดี๋ยวกล้องลบก่อนปึ๊บนี่ก็จะมีอันนี้เป็นจากที่ผมถามคนใน stream นะครับเป็น skin จากเรื่องโตเกียวกูลหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นหน้ากากอันนี้หน้ากากเจคหน้ากากเดวิดคิงหน้ากากโจนาหน้ากากดิอันโนนะครับเป็น skin จากในเรื่องโตเกียวกูลทั้งหมดเลยอันนี้ด้วยนะครับเอโตะอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยเนี่ยเรนาโตยูกิคิมุระพวกนี้เป็น skin จากตัว ในเรื่องโตเกียวกูลหมดเลยนะครับก็น่าจะเป็นเดี๋ยววันที่สี่ไอ้วันที่สามวันที่สองถึงสามเมษา patch เข้าก็จะ น่าจะได้ซื้อมาใส่กันนะครับโหหน้ากากอย่างเท่ก็ประมาณนี้นะ คิดว่าน่าจะเป็น ตัวที่ผมเล่นบ่อยประมาณนึงเลยนะครับเพราะว่ามันเล่นสนุกมากการไอตัว mobility ใน map ของมันเนี่ยยิ่งถ้าเกิดเป็นด่านโล่งๆนะมันโหนใยเหมือนสไปเดอร์แมนเลยนะครับ feel คือมันแบบ feel สไปเดอร์แมนเลยอะโหนปุ๊บปับปุ๊บปับไปมาแจกเจ็บเซอร์แจกเจ็บเซอร์แต่ข้อเสียมีอย่างเดียวเลยครับคือหลังจากโหนเสร็จต้องเดินตีนะครับเพื่อที่จะให้เซอร์ล้มประมาณนี้เดี๋ยวไปดูในเกมกันแล้วกันนะครับว่ามันจะเป็นประมาณไหนอะไรยังไงนะครับผม เฮ้ยไปไหนอ่ะ อ่าลองดูนะว่าจริงไหม ไม่จริง โกหก ไม่จริงนะอันนี้โกหกนะ ไม่ <laughs> อันนี้โกหกนะ เล็งพื้นหรอเล็งพื้นไม่ได้ป่ะ เล็งพื้นไม่ได้ ไม่ได้ มีคน เนี่ยเรื่องเปิดแผลแรกอะเก่งถ้าพุ่งล้มได้แม่งเก่งแน่ๆครับอยู่ในเกณฑ์เก่งเลยอะถ้าพุ่งล้มได้อะ ตัวเล่นสนุกนะถ้าเกิดพุ่งล้มได้น่าจะเก่งครับ เนี่ยคือดีที่สุดที่ทำได้ตอนเนี้ย โอ้ไกลจัดเลยว่ะทุกคน ไกลมากอ่ะ ผมเริ่มเข้าใจแล้วแต่คือต้องเดินตีอ่ะยังไงก็ต้องเดินตีครับ คือเปิดเจ็บเร็วมากครับผมบอกเลยตัวเนี้ยเปิดเจ็บเซอร์ได้เร็วมากๆถ้าเกิดมีคนถ้าเกิดมีสามพุ่งนะมีสามพุ่งนี่ทำให้เปิดเจ็บเร็วมากเลยครับ ดูดิ เปิดเจ็บเซอร์ได้ง่ายมาก อืมโหถ้าพุ่งเซอร์ล้มได้แม่งโกงเลยผมว่า เอาเรื่องอะเนี่ย แต่ว่ามันแค่ต้องเดินตีอะเดี๋ยวประเด็นอะ แต่ไม่เป็นไรเท่ให้อภัย กูถลายไกลจัด โอ้ย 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 กูติด ไอ้เชี่ยแม่งเนี่ยมันมีบั๊กบั๊กอะไรไม่รู้เว้ยมันมันน่าเป็นเพราะห้องมัน <laughs> กูติดอะไรไม่รู้เห็นป่ะทุกคนตะเกีย ต้องพยายามให้เซอร์ ต้องพยายามให้มีคนติดไอเนี้ยตลอดครับติดตาประทับอะจะได้มีสามพุ่งตลอดเกม พุ่งไกลก็โหดอันนี้ที่ไกลเพราะว่าผมใส่ add-on มานะผมใส่ add-on ถลายมาครับมันจะถลายเยอะเห็นปะ เฮ้ย อ๋อไอ้เชี่ยไปไหนวะ พุ่งแล้วกดตีได้ติดบางครั้งเหรอพุ่งแบบไม่ได้พุ่งใส่ใช่ไหม เดี๋ยวลองเดี๋ยวลองดู ไม่ได้ว่ะ ไม่ได้อ่ะอ่าน พุ่งแบบต้องหันเมื่อกี้ก็พยายามหันหันข้างๆใส่เซอร์แล้วนะ มันมันมัน cancel skill ก่อนป่ะหรือว่าไงอ่ะ พี่ใส่โหมดนี้มาอ้าวไอ้เหี้ยลืมเล่นเพลินกำลังศึกษาอยู่ดิ โอ้ถ้าพุ่งแล้วเซอร์เจ็บได้นะตีนอนได้เลยผมตัวนี้ผมบอกเลย <laughs> ถ้าพุ่งแล้วเซอร์ล้มนะคือตีนอนได้เลย โอ้ยเฮียมันนะเนี่ยไอสัตว์แม่งอาจจะไม่เก่งแต่มันมันน่ะ เดี๋ยวพยายามพุ่ง ไม่ได้วะ ไม่ได้ พุ่งมาตีแบบ ดี วาย ไม่ได้ไม่ได้บั๊กแหละอัน น่าจะบั๊กแหละ มันติดหลายรอบก็บั๊กไงไอ้เหี้ยมันทำบั๊กอ่ะมันทำบั๊กได้ไงเข้าใจไหม มันไม่มันไม่ make sense ที่แบบว่าต้องพุ่งแล้วโหนถึงตีอ่ะ get ปะ มัน make sense ตรงไหนมันไม่ make sense เลยนะเอาจริง จะพุ่งยังไงวะไอ้สัตว์ สัตว์อันนี้ไม่ใช่อย่างนี้ อันนี้คือกำลังพยายามลองอยู่ ไม่ได้ ไอ้เหี้ยแม่งผิวจัดเลยอะ ผิวมากๆเลยตัวเนี้ยผมบอกเลย พุ่งละพุ่งแรกตีเลยเหรอ ตียังไงวะเหี้ยไม่ได้ มันติดทุกรอบเลยเหรอ มันติดทุกรอบเลยเหรอ มันไม่น่าจะติดทุกรอบนะกูเดาอะ ไม่ทุกรอบก็บั๊กแหละเฮีย อืม โห mobility แม่งแบบว่า สุดๆอะผมบอกเลย mobility ตัวนี้คือแม่งสุดๆอะ มันจัดเออมันจริงนะเนี่ย สรุปมันทำยังไงวะให้พุ่งแล้วตีได้เลย ไม่ได้ ไอ้เหี้ยแล้วกูลืมใช้โมลิ เชี่ยกูโหดเป็นสไปเดอร์แมนเลยอะ สเนปเริ่มเล่นเข้ามือแล้วใช่ใช่ใช่ add-on เนี่ยต้องใส่ครับ control รัวๆไหมพี่คือมันตีกลางอากาศเลยเหรอ มันก็กดตีไม่ได้อยู่ดีนะมันต้องกระแทกวะก็ต้องต้องชิดเซอร์อะ แต่ก็เนี่ยคนกูกด control มาก็ยังกดตีไม่ได้อยู่ดีนะเว้ย ยังไม่เข้าใจอยู่ดีว่ายังไง นั่นนายเหรอปีเตอร์ เออไอ้เหี้ยนี่กูเองไอ้สัตว์อะ นี่กูเองปีเตอร์พาร์เกอร์ control รัวๆก็ไม่ได้วะยังไงวะผม ไม่ได้นะ ไม่ได้อะผมว่ายังไงก็ไม่ได้ว่ะ คือลองแล้วไม่ติดเลยอะไอ้ที่ลองแบบว่า พุ่งแล้วตีเลยอะไม่ได้เลยนะ ทุกคน เฮ้ย เอ้า โอ้นี่ผมใช้คะแนนขนาดนี้ทำไมคะแนนมันได้น้อยจังวะ ตอนพุ่ง cancel ไม่ได้ cancel ได้มันลองลองสังเกตนะตอนพุ่ง cancel ปุ่ม cancel มันจะหาย แต่ว่าก็ยังตีไม่ได้อยู่ดีเห็นปะ มันก็มีระยะ cooldown ของมันอยู่ดีเพราะฉะนั้นก็เลยงงว่าจะยังไงวะ ใช่ใช่ใช่ skill นั้นนะตอนนี้นะณตอนนี้ที่เข้าใจคือล้มล้มล้มไม่ได้ ผมไปดูมาแล้วครับมันพุ่งทำให้เซอร์ล้มได้นะครับแต่มันจะมีเงื่อนไขหน่อยก็คือจังหวะที่พุ่งให้เซอร์ล้มต้องพุ่งไปใกล้ๆงูจงอาง